จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อคราวเราที่แลมล้างไกล ไม่เคยคิดถึงใครหัวใจพี่ยังห่วงบังอ่อน ไม่รู้ไม่อยากฟัง นึกไม่แง่งอนใครใช่มาไหว้วอนอย่างงองอนลำไปก็ไม่ใช่แล้วนะก็ใช่
แหกปากไปทำไมนะฮะร้องเพลงอะไรเนี่ยฮะร้องเพลงอื่นได้ไหมรำคาญ
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกาเออเออเออโอ้ยแม่แก้วสา ลิกา
โอ้ย อยู่แต่พ่อ แม่พี่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเพลงแล้วล่ะเกี่ยวกับเสียงพ่อนี่แหละ
เออ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชายเนี่ยร้องเพลงเสียงไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ฟังลำดวนดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยขอร้องขอร้องฉันยังอยากแก้วหูดีอยู่ไม่อยากหูหนวก
ใช่พี่ลำดวนนะเวลาร้องเพลงทีไรนะโอ้โหเสียงแย่กว่าพ่ออีก ต้องแป้งร้องนี่แหละ
เอ้า
โอ้ไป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  ไม่ต้องร้องอะลูกฮะปากห้อยๆแบบหนูเนี่ยนะ ทำเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ บูน เอา ไปลูกทำไมเล่าร้องเพลงอีกลูก บูน
เออพ่อคะเมื่อวานเนี้ยแป้งซักเสื้อพ่อนะแป้งเห็นว่ามีรอยลิปสติกอยู่ที่เสื้อพ่อด้วยล่ะ
สตุ แกหนีฉันเที่ยวเหรอ
ไม่จริงพ่อไม่ได้หนีแม่เที่ยวนะ
น่ะ พอดีแป้งมาดูอีกทีนึงอะค่ะแม่รู้สึกว่าแป้งจะตาฝาดไปเองค่ะ
แป้งอย่าเล่นอย่างนี้นะถึงตายนะลูกนะ
อืม
สวัสดีครับคุณป้าครับ
หวัดดีลูกเต้ยหวัดดี
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีลูก
หวัดดี